Action สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นครอบครัวถ่ายแบบครอบครัวนี้ สายฝนของเรา
มีช้างแค่เชือกเดียวอันนี้คือ
แขนซ้ายหาย
ตามเลยค่ะ
จะเป็น3ตัวร้อย 2 3 4อุ้ย
ดำนั่งลง
2 3
บนสูงเร็วบนสูงบนสูงบนขึ้น บนสูงบนขึ้นยกมือขึ้นสูงขึ้นหนึ่งสองสามบน สูงบนเนี่ยยกมาเลยนะเบนมาสูงมาบนสูงบนทำไมบนสูง สูงไปนะเบนมา
สายฝนนี้ สั่งได้นะ สั่งได้ดังใจเลยนี่ ก็จะบังหน้านางแบบน้อย
ติขา ไม่ติขาติขาเออ
บนสูงบนสูงบนบน
ถอยขา
บนเอามือขึ้นหนึ่งสองชูบนสูงยกมือสูง สูงบน
น้อยมันเรายากที่จะพ้อง
บนสูงบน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 สูงบนบน บนบนมามาบนสูงมาบน
ได้บางบน
สวย
สองชูบนสูงบน
หนึ่งสองชู
ยกมือขึ้นบน
ไอ้นี่มันน่ารัก
ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก
หายหายอ่ะ
เออ
สวยสวยสวย
สวยสวยสวยเมื่อกี้ เมื่อกี้สวยมากเลยอ่ะ
ยกเข่าได้ไหมยกขาขึ้นข้างหนึ่ง
ไปลองเอามือไว้ข้างๆแบบเนี้ย
ครั้งที่แล้วอ่ะที่มีหมาเข้ามา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้าง
ตัวสีดำอ่ะ
ได้ไหมได้อยู่ ยกขาสูงแล้วชูงวงขึ้น ตัวใหญ่ด้วย
ตัวเล็กน่ารัก
สูงบนยก
ไปหันมาลูก
ไปหันมาไปสนใจครับหนึ่งสอง
ยกขา ยกขา
เจ็บ
ไปต้องแข่งกับน้องแล้วลูกน้องโพสสุดๆอ่ะแข่งโพสกับน้องเออ
น้องแย่ง
ต้องแข่งมากกว่าน้องมากกว่าน้อง
inner แรงกว่าน้อง น้องยิ้มแล้วน้องยิ้มใหญ่แล้ว
น้องสุดมากอะตอนนี้ น้องกันซีนสุดอ่ะ
โอเค
น้องแย่งซีน
น้องกำลังสนุกเลย
อ๋อไหนๆก็มา คนละข้าง
ช้างมันมาแล้ว
ตัวเล็กเดินหน้ามาตัวเล็กเดินหน้า
มามามา
แล้วหนูล่ะ
ตัวใหญ่อยู่คู่กันนะครับ
ไฟฟ้าเข้าไปเลยให้ไฟฟ้าเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ไฟฟ้าเข้าด้านนี้ หัวหลุดไหม
อย่าเดินแรงลูก
คอแข็งหรือยังไงลูก
ประคองได้นะมือประคองหัวก่อนได้
เอามือประคองหัวก่อน
นกเอาตัวนี้สองด้าน
น่ารักอ่ะ
เข้าไปเลยครับ
เอารูปเดี่ยวถ่ายให้หน่อยถ่ายรูปเดี่ยวช้าง
ตัวเล็กกับตัวเล็กก่อนเอามานี่ขึ้นไปจับ
โอ้แหก
เล่นลื่นนะ ขึ้นข้างบน
แป๊บนึงว่ะขึ้นไม่ได้
ดูแล้วครับ เดี๋ยวค่อยทำยังไม่ถ่าย
ใจเย็นใจเย็น เนี่ย
บนสูงบนยกขาสูงดิ
ฟ้าหันมา
เข้าไปใกล้
สวยสวยสวยยกขาสูง
คนอยู่ติดคนอยู่
สูงมา
ติดไม้
มา มา มา
หนึ่งสองสาม
มาสูงมา
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรกันบ้างหนึ่งสองสามโดนบัง
มา
ตีแม่งโดน
มา
ไปเดินหน้ามาดิ
ๆช้างน้อยไม่ชอบพี่ปายแน่เลย บังซีนพี่ปาย
สูงยกขายกขาสูง
สวยแต่สวยเกินไม่ล่า
ใช่สวยเกิน ดูนางยิ้มดิ
สูงมาสูงสูง สูง
รับสามแล้วน้องแบบยกงวงตลอดยิ้ม
สูง
เย้ นักกับมือนะ
สูงสูงเออ บนสูงบน
ชูชู
สูงดิสูงยกมือสูง
ชู
อย่าเล่น
บนสูง
ไปเล่นอันตุ้งติ้ง
อย่าคิดว่าเป็นอาหารนะลูก อย่ากินติดแมงครับไปนะ
ให้พี่ปายเลี้ยงน้องตัวเดียวเดี๋ยว
ถอย
เอาเลยใช่ไหมครับผม
น้องกันซีนพี่ปายตลอดเลยเนี่ยดูว่าเห็นไหม คอยจะบังหน้าพี่ปายอ่ะ
ยกขากลับเหมือนกับน้องไหม
เอาจริงนะ
ยกขา พี่ปายอะยกขาอะ
บังหน้าบังหน้านางแบบ
เล่นสุดๆอ่ะ อารมณ์ดี
หน้าด้านนี้หันหน้าด้านนี้ พี่ปลายเล่นครับ
อารมณ์ดีสุดอ่ะ
เข้าไป
มามา
โอ้ยเขาไม่ชอบพี่ปายแล้วแหละ
แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้ด้วย
มันหากล้องอ่ะ มันหากล้องอ่ะตอนไปอยู่ฝั่งนี้มันก็มาฝั่งนี้
ปายเขาไม่ชอบพี่ปายแล้วแหละ สวยกว่า
นิดนึงนิดนึง10 คนหนึ่งสองสาม
เขาคอยมองไปตลอดนะ
อย่าเต้นอย่างนั้นดิอย่าเต้นอย่างนั้นดิ
ดูหมด
หนึ่งสองสาม
ปกติเปิดเพลงอะไรให้ฟังเนี่ย
ไม่นิ่งเลยทีเดียว ไม่นิ่งเลยทีเดียว
บนดูบนดูบน
พี่ใต้หนึ่งสองสาม ตายขยับหนีเดินมา
เดินลงข้างหน้า
หนึ่งสองสาม เดินเดิน
มาฝั่งนี้ไหมมาฝั่งนี้ไหม
ขยับข้ามมา
ข้ามมาฝั่งนี้
น้องกันซีนหนูตลอดเลยอะ
เฮ้ย
ถอยนิดนึงถอยหลังนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งลำเลยตั้งลำไหม ไปเดินตามนี่เป็นลม
นั่นแหละครับ ตรงนี้ลม
โอเค
หนูหาตรงร่มแล้วยืน
หนูยืนรอเลยอ่ะ
ยืนรอน้องเออ
เดินมาหน่อยนึงไปหน่อยนึง
อะไร รออะไร
เห็นผักไหมครับ
ไม่เห็น อภิปรายมา
สวยสวยสวย
อารมณ์เหมือนแบบน้องมาถ่ายคู่ปายอ่ะ
สาม
ไม่ใช่ปายมาถ่ายคู่น้อง
ลง
สามปลายเป็นตัวโชว์ใช่ไหมหนึ่งสองสาม
บนบน
ขึ้นขึ้นขึ้น แบบตัวจริงทางนะ
นางน่ารักเลยนะ
สองสาม
ไอ้ว่ายิงมัน
ดีเล่นไปหนึ่งสองสาม
มานี่อันมา
ชอบใจงวงยิงเลย
ชอบอายุ2 ขวบ
หนึ่งสอง
ยกขาสูงยก
แค่อยากได้น้อง
สองสาม
ได้ช้างคืออยากได้น้องตัวเองใช่ไหม
อยากได้ช้าง
แยกเข้าไป
คลิปนี้ก็
หนึ่งสองสาม
ดูมันเศร้าแล้วอะ
สามไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เต้นเลยหนึ่งสองสาม
ทำไมให้เต้น
หนึ่งสองสาม
เศร้า
ไม่ได้เต้นแล้วเศร้าแล้วล่ะไม่ได้ดูแล้วเศร้าละหนึ่งสองสาม
หนีเลยอ่ะ
บอกไม่ให้แบบมาให้เต้นแล้วเศร้าแล้ว
หน่อย
ไฟฟ้านะคะไฟฟ้าถ่ายเดี๋ยว
ทำหน้าหนีเลยอ่ะ
อี
นิ่งไหม
นอนก่อน
มาฟ้าเข้าเลย
เดี๋ยวเราต้องรีบออกไป4 โมงนี้
ใช่ใช่
เราต้องเดินดมไหม
ทาง
อะไรคะ
มด
ระวังนะคะ
ลงไม่ได้
พี่ออฟพี่ออฟดูที่ไหนสิ พี่จะไปเอา พี่ออฟต้องสองมือแล้วล่ะ พี่ออฟ
คิวปิดเลย เอาลงเลย ขยับ ข้างหลังข้างหลัง หนึ่งสองสาม
สวยจัง
หนึ่งสองสาม
สวยจัง
หนึ่งสองสาม แง่เข้าไปฟ้าแง่เข้าไป
ทำหน้าเหมือนน้อง
หนึ่งสองสาม
บน
ดูหน้าไม่ใช่
บน บน
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึง
เขาใช้คำว่าโชว์หน้า แม่บีครับ
อ่ะเร็วจะเอาตัวใหญ่มีงาเข้ามา
คนรู้เรื่องเหรอ
ทำไม
โอเคครับมา
บน
หนึ่งสองสาม
ยก
พอได้เต้นแล้วอารมณ์ดีหนึ่งสองสามขานี่เหวี่ยงเนี่ย
ไปทุ่มบน บนเราไป
หนึ่งสองสาม โอเคขอตัวใหญ่เลยครับ อันนี้เสร็จแล้ว ตัวใหญ่งาตัวใหญ่งาเข้าเลยท้ายแล้ว
เนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กหญิงสายฝนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า